ครับ ผมสุเมธนะครับร้านพูนเสมอแทรคเตอร์นะครับวันนี้พามาชมนะครับรถเล็กนะครับ บี สองหนึ่งสี่ศูนย์ อ่าคันนี้มีอุปกรณ์ใบดันดินหน้ามาด้วยนะครับแล้วก็ติดโรตารี่ด้านหลังนะครับ อ่าเดี๋ยวผมพาดูสภาพภายนอกนะครับ คันนี้รถเดิมๆนะครับ ใช้งานน้อยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบชั่วโมงนะครับทุกอย่างเดิมๆหมดนะครับสีสันเดิมๆใช้งานน้อยนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบชั่วโมง นี่นะฮะไมล์ขึ้นปกตินะครับ สีเดิมนะครับเบาะเดิม เนี่ย พวกชุดคันเกียร์สติ๊กเกอร์ต่างๆนะครับยังอยู่ครบ รถยังไม่เคยแกะนะครับตั้งแต่ซีล้อหน้าเนี่ยไล่ไปยางก็เป็นยางเดิมเนี่ยยางหน้ายังเต็มๆอยู่เลย นี่ยางหลัง บี สองหนึ่งสองสี่ จะเป็นคานบนนะครับ ตราช้าง อันนี้เป็นโรตารี่นะครับแต่อุปกรณ์หลังเนี่ยลูกค้าเปลี่ยนได้นะครับถ้าเกิดไม่ใช้เปลี่ยนไปตัดหญ้าก็ได้ ทางร้านมีบริการหมดนะครับตัดหญ้าใหม่นะครับ อ่าถ้าเกิด จะเปลี่ยนอุปกรณ์หลังอะไรอย่างเงี้ยแจ้งได้เลยนะครับ ไฟเลี้ยวไฟท้ายอยู่ครบ ไม่แตก รถสภาพสภาพเดิมๆนะครับใช้งานน้อยนะครับก็ไม่มีอะไรหรอกครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบชั่วโมง เนี่ยทุกอย่างอยู่ในสภาพเดิมๆทั้งหมดนะครับ โอเคเครื่องติดง่ายนะครับ น้ำปกตินะครับ เครื่องยนต์เดิมหมดเลยนะครับ ยังไม่เคยแกะอะไรเลยนะครับด้านหน้าหัวส่งหัวฉีดนะครับเดิมหมดนะครับไม่มีรอยแกะ นะครับปั๊มเดิมนะครับพวกนี้เดิมๆ นี่เครื่องเดิมนะครับเครื่องยังไม่เคยทำเลย ส่องหน่อยปุ๊บ โอเคไม่มีไอนะครับ ก็ถือว่าเครื่องยนต์ดีเลย
เครื่องติดง่ายนะครับระบบไฮดรอลิกหน้าหลังยกขึ้นยกลงปกตินะครับ พวกน้ำหนักพวงมาลัย อ่าคือมันเป็นพวงมาลัยธรรมดานะครับ แต่ก็ไม่ได้แบบหนักมากนะครับเพราะว่าด้วยความที่ว่าหน้า หน้ายางของล้อหน้ามันเล็กนะครับ ระบบเกียร์หน้าเก้าหลังสามนะครับทำงานปกติทุกเกียร์นะครับ เวลาวิ่งก็ไม่ได้แบบมีเสียงเฟืองเสียงอะไรผิดปกตินะครับ แต่รถเล็กเวลาวิ่งเร็วๆเกียร์สี่มันก็จะดังหน่อยนะฮะมันจะดังวีดนะฮะอันนี้ปกตินะครับ รถใหม่ก็เป็น ก็ถือว่าโดยรวมนะครับ ในเรื่องของการใช้งานก็รถอยู่ในสภาพที่ปกตินะครับทั้งเครื่องทั้งระบบไฮดรอลิกแล้วก็ระบบเกียร์นะครับถ้าสนใจก็ลองดูได้นะครับเรามาขับดูได้นะครับ
ก็สำหรับน้องบีคันนี้นะครับสองหนึ่งสี่ศูนย์นะครับรถขนาดยี่สิบเอ็ดแรงขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ มีอุปกรณ์ใบดันดินหน้าแล้วก็โรตารี่นะครับโรตารี่จะเปลี่ยนไปตัดหญ้ายังไงโทรมาคุยกันนะครับราคา สองแสนเก้าพัน บาทนะครับมีเล่มทะเบียนพร้อมนะครับถ้าลูกค้าสนใจสามารถโทรมาสอบถามได้นะครับเบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สี่ เก้า สี่ ห้า สาม ห้า หนึ่ง นะฮะหรือแอดไลน์นะครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ เก้า สี่ ห้า สาม ห้า หนึ่ง นะฮะ ยังไงฝาก เตือนเพื่อนๆนิดนึงนะฮะ รถไถถ้าเกิดดูในตามเพจ Facebook อะไรต่างๆนะครับระวัง พวกมิจฉาชีพนะครับ หลอกโอนเงินนะครับกินเงินมัดจำนะครับลงรถไถราคาถูกๆนะครับ ถูกผิดปกตินะครับ ถ้าเห็นว่าเออราคามันผิดปกติให้เลื่อนผ่านไปเลยนะฮะอย่าไปคุยอย่าไป อะไรกับพวกนี้นะครับเดี๋ยวมันจะหลอกกินเงินเรานะครับยังไงก็ระวังกันด้วยนะครับอ่าถ้ายังไงก็ดีที่สุดก็แอดไลน์นะฮะแล้ววิดีโอคอลได้เลยนะครับทางร้านเนี่ยอยากจะขายอยู่แล้วนะครับ อ่ารถมีจริงนะครับ เราถ่ายวิดีโอให้เห็นหน้าก็ชัดเจนนะครับแล้วค่อยโอนเงินนะครับเห็นรถเห็นหน้าคนขายเห็นร้านชัดเจนแล้วค่อยโอนเงินเนาะ ยังไงฝากด้วยแล้วกันสวัสดีครับ